สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH อีกแล้วนะผมวันนี้ผมเราก็อยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาแบบเล่นคนเดียวอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในโหมด Bedwars อีกแล้วเพราะว่าผมชอบมันนั่นเองนะผมชอบ Bedwars นะผมโอเควันนี้เราก็จะมาเอาชนะให้ได้อีกเหมือนเดิมนะผมซึ่งรอบนี้ผมบอกเลยว่าผมจะไม่พลาดในการตกโลกตายนะนะเนื่องจากเอ่อเอ่อคลิปที่แล้วแล้วนะผมตกโลกตายแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยเอ่อตอนนี้นะผมได้ไปเรียนรู้มาแล้วนะวิธีการไม่ให้เราตกโลกนะดูซิว่าผมจะตกโลกเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะมาจะเริ่มแล้วนะผมเราก็จะมาดูกันว่าผมจะชนะได้หรือไม่นะครับผมโอเคเริ่มมาเราก็ต้องมาเก็บของซึ่งของนี้เราก็จะเก็บ เก็บ เก็บไปครับ เก็บอ่า มา โอเค พอเราได้แล้วผมก็จะไปตรงกลางเลยอย่างรวดเร็วนะครับผม นี่นั่งครับ นั่งแล้วก็ต่อไป ปึ๊บ ไปตรงกลางครับผม ให้เร็วที่สุดนะครับ นี่เลย โอเค ต่อมาถึงตรงนี้แล้วแต่เรายังไม่ถึงตรงกลางนะผมเพราะว่า มันยังอีกยาวไกลเลยซึ่งบล็อกผมยังไม่พอผมก็ต้องมาฟาร์มอีกอ่ารอบนี้เหมือนว่าบล็อกผมจะพอแล้วผมก็จะนี่เลยคราฟมันมาโอเคเหมือนว่าผมจะพร้อมในการไปตรงกลางแล้วนะผมก็เลยต่อมาอีกอ่าต่อมาครับผมต่อมาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตรงกลางนะครับเฮ้ย ใครจุดไฟอะไรเนี่ย ทำไมไฟมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนอ่าผมมาถึงตรงกลางแล้วซึ่งผมไม่ได้มาเป็นคนมาถึงคนแรกนะ แต่ผมก็จะพยายาม เมื่อกี้เหมือนผมเห็นศัตรู อ่าผมตก ไม่นะศัตรูทำให้ผมตกซึ่งผมไม่ได้เป็นคนตกเองดังนั้นถือว่าผมยังไม่ตกโลก <laughs> โอเคเฮ้ยผมได้ชุดเกราะผมโชคดีมากครับตอนนี้โอเค ผมคราฟดาบมาคราฟชุดเกราะครับโอ้คราฟไม่ได้ครับผมพอดี ของผมหมดก่อนคราฟเกราะมาแล้วก็อาหารนิดหน่อยแล้วก็บล็อกโอเคผมพร้อมบุกละดูซิว่าศัตรูมันจะจัดการผมได้ไหมในตอนนี้นะตอนนั้นผมมัวแต่หนีเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ในการสู้รบซึ่งรอบนี้ผมก็กลับมากับความพร้อมในการสู้รบฮึบผมเก็บอุปกรณ์แล้วก็เจอคนใส่ชุดเพชรผมก็เลยกลับดีกว่าเฮ้ยมีคนใส่ชุดเพชรว่ะทุกคนซึ่งชุดเกราะเรามันก็โอ้สุดยอดความแข็งแกร่งมากโอเคผมไปซื้อชุดเพชรดีกว่านะครับเหมือนว่าผมจะซื้อเอ่อ pickaxe แล้วก็ยา strength อยู่ไหนครับทุกคนยา strength อยู่นี่อ่า ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปสู้ ผมจะซื้ออาหารแอปเปิลทองแล้วก็ บล็อกอีกมากมาย ซึ่งแอปเปิลทองผมก็กินแทนอาหารเลยก็ได้นะครับ อ่า กินไปเลย ยา strength โอเค ตอนนี้ โอ้ยา strength อยู่ได้แป๊บเดียวเองนะครับ คือเป็นอะไรที่ โอ้โห แย่มาก อยู่ได้แป๊บเดียวเอง นี่คือเพื่อนของเรา ซึ่งเราจะไปทุบบ้านเขา ตอนไปผมก็หวั่นๆนิดนึงนะ แต่ผมมียา strength แล้วอ่ะ เออ เฮ้ย คือบ้านเขาแตกไปแล้วครับทุกคนตรงนี้ ทีม blue โอเค เหมือนผม เข้าใจผิดว่ามันยังอยู่ เรียบร้อยครับ ไปเลยเพื่อน เราไปทุบบ้านคนอื่นดีกว่านะครับ เหมือนเขาจะไม่มีธนูนะครับ เฮ้ย แต่ผมตก เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผม ประมาทไปหน่อย เอาซะผมตกลงข้างล่างเลยทีเดียว ซึ่งผมไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งที่ผมต้องตกไปข้างล่าง โอเค เหมือนว่าตอนนี้ บล็อกผมจะมหาศาลมาก ผมจะไปเข้าต่อสู้เหมือนเดิม เพื่อที่จะแย่งเพชร และของต่างๆกลับมา ถึงตอนนี้ผมก็เจอคนคนหนึ่งที่ถือไม้สติ๊ก ซึ่งผมก็ หลีกเลี่ยงที่ เอ่อยืนตรงหน้าผา เนื่องจาก มันอันตราย มาดิ มาดิ แตกไปครับ เงินผมจะเจอชุดเกราะเพชรเต็มตัว ซึ่งผมรีบถอยอย่างรวดเร็วเลย ไม่อยากมีปัญหา เพราะตอนนี้ ผมได้เพชรมาจำนวนมาก ผมต้องรีบกลับบ้าน ไปหาเพื่อนผมดีกว่า โอเค เพื่อนผมยังอยู่ ผมจะคราฟชุดเกราะเพชร อ่า ซึ่งเป็นอะไรที่ ดีมากและก็ pickaxe เพชร แล้วผมก็จะไปบุกเหมือนเดิม ซึ่งรอบนี้ผมทำมันไม่พลาด ผมก็จะ เดินหน้าต่อไป เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง คนที่กำลัง จะลักลอบเข้าบ้านเรา นั่นไงผมได้ยินเสียง ซึ่งมันก็ใช่ตามที่ผมหวังจริงๆ ผมไม่รอช้าที่จะไปสู้กับเขา แต่ตอนนี้มัน เหมือนฝั่งของเขานั้นจะ มีคนได้อุปกรณ์ที่อันตรายมาก ผมขอไปแลกธนูดีกว่า ดูสิ โอ้ ตอนนี้ทองผม มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียว โอเค ผมขอแลกธนู โอเค ตอนนี้ผมต้องกลับไปที่บ้านของผม ไม่ว่าตอนนี้เขาไปไหนกันไม่รู้ แต่ฝีมือการแม่นธนูของผมนั้นบอกได้เลยว่า คนนี้เขาโหดจัด ผมสัมผัสได้ เพราะว่าเขาถือธนูไฟ ผมก็พยายามหลบ ซึ่งโดน แล้วผมก็ถอยดีกว่า รู้สึกว่า เขาจะแข็งแกร่งมาก ผมขอกลับบ้านดีกว่า ผมขอทุบ เนื่องจากกลัวเขา มาบุกผมตอนทีเผลอ ผมเลยต้องทุบไปก่อน โอเค มันตอนนี้ผมจะหิวมาก แล้วก็เพื่อนผมหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งผมอยู่สีน้ำเงิน ใช่ไหม ไม่ใช่ ผมอยู่สีเขียว หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมขอแลกเกาะ เพื่อเราจะได้แข็งแกร่งขึ้น อย่างทวีคูณ ผมได้แลกยาสเตรงแล้วก็กำลังคิดว่าผมจะแลกอะไรต่อ ซึ่งสิ่งที่ผมแลกนั้นก็คือยาสเตรงจำนวนมาก แล้วก็ผมลืมแลกดาบ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหากับผม เพราะว่าตอนนี้ผมมียาสเตรงจำนวนมากอยู่ แล้วผมก็เจอศัตรูบุก ซึ่งผมเตรียมยาสเตรงเป็นอย่างดี อุ้ยเขาใช้ธนูไฟด้วย ผมอาจไม่เหมาะกับการสู้ระยะไกล แต่ระยะใกล้ผมบอกเลยว่าผมนั้นก๊อตมาก เป็นไง ผมไม่ยอมแพ้ ผมยังจะสู้ต่อ ผมจะไปบุกเขา บอกได้เลยว่า ผมนั้นก็แข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน ซึ่งคนนี้เขาไม่รู้เลยว่าเขาคือเพื่อนของผม โอเค ผมจะบุกเขา ดูเพื่อนของผมสิ เขาโหดมาก เขาโหดจนน่ากลัวเลยแหละ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ ผมกินยาสเตรง แล้วผมก็จะเดินทางไปสู้กับเขา เคียงบ่าเคียงไหล่ ซึ่งฝั่งนู้นดูเหมือนว่า เขาน่าจะยอมแพ้ได้แล้วนะ เพราะว่า ฝั่งผมนั้นโหดมาก แล้วก็ดูเพื่อนของผมสิ เขายัดระเบิด ที เอ็น ที ไปอย่างมากมาย แล้วก็ผมได้ยิง ยิงต่อไปเลยเพื่อน ผมได้ทุบเตียงของเขาได้อย่างง่ายดาย แล้วผมก็อ้อมหลัง กะจะอ้อมหลังเขาแต่มันเป็นทางตันน่ะนะ ซึ่ง ยาสเตรงที่ผม นำมามันก็เยอะพอสมควร ซึ่ง ยืดเวลาให้ผมได้พอสมควรเลยแหละ แล้วเขาก็ตกลงมา ซึ่งผมตามเขาไม่ทัน โอเคผมตีโดนเขา แต่เขาก็ตีโดนผมเหมือนกันแต่ผมไม่ตก เพื่อนของผมได้ปีนขึ้นไปข้างบน ซึ่งผมก็ตามมาด้วย แล้วผมก็กะจะทำร้ายเขา โดยที่ ไม่รู้เลยว่าเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหน ซึ่งผมก็เจอสวยเพื่อนเราชนะ นี่คือครั้งแรกของผมในรอบเอ่อร้อยตานะเออซึ่งผมมีความสุขมากในการชนะในครั้งนี้และผมก็ไม่ได้ตกลงไปที่พื้นโลกอย่างที่ผมคาดไว้ ซึ่งเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วย ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วย ขอบคุณครับ